สวัสดีค่ะ พบกับร้านรถไถมือสองอีกเช่นเคยค่ะณแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการเป็นรถตักคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอฟ ที ตัวนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตัก เราเปิดขายราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด ไม่สะดวกใจยังไงก็เข้ามาทดสอบระบบได้ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เชิญชมคลิปรีวิวการทำงานคร่าวๆได้เลยค่ะ